ตลาดทรงเสียหลังจากทรัมป์ประกาศลง Truth Social จะเก็บภาษีจีนถึง 100% หุ้นกลุ่ม Rare Earth ปรับตัวขึ้นยกแผง S&P ปรับตัวลดลง 2.7% Nasdaq ลงอีก 3.7% Semiconductor ลง 6.2% ค่าเงินดอลลาร์ร่วงลงเล็กน้อย บอนด์ลง น้ำมันลงจากความกลัวเรื่องเศรษฐกิจถดถอย Bitcoin ร่วงลงสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ลบ 7% ภายในวันเดียว เกิดอะไรขึ้นมาวิเคราะห์กันใน Market Brief โดย Aim Martina ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ กับรายการ Market Brief โดย Aim Martina ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงสาเหตุที่ทำให้ตลาดเสียทรงค่ะ แล้วก็เสียอาการนะคะ หลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีนำเข้าเริ่มสงครามการค้ารอบใหม่กับประเทศจีนนะคะ ขึ้นภาษีถึง 100% ค่ะ แล้วก็เราจะมาติดตามกันต่อเรื่อง AI Bubble นะคะ ว่าตอนนี้ AI มี development ยังไงแล้วบ้าง เราติดตามอย่างใกล้ชิดเพื่อดูสัญญาณฟองสบู่ของบริษัทเทคโนโลยีค่ะ และถ้าเพื่อนๆอยากให้เอ็มพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ หรือว่าใครที่ได้ไปเจอกันในงาน Money Freedom Forum นะคะ ที่ไอคอนสยามเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาส่งเสียงมาทักทายแล้วก็คอมเมนต์กันหน่อยค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากให้เอ็มทำเนื้อหาแบบนี้ซ้ำนะคะ ก็บอกกันมาได้ในคอมเมนต์ค่ะ แล้วก็ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ติดตามไว้จะได้ไม่พลาดทุกเทปทุกตอนที่อัปโหลดขึ้นมาค่ะ หุ้น S&P นะคะ ดัชนี S&P ทำทรงมาสวยๆเลยค่ะ ตั้งแต่ก่อนวันศุกร์นะคะ เต็มไปด้วยข่าวดีในเรื่องความร่วมมือในเรื่อง AI นะคะ ไม่ว่าจะเป็น OpenAI กับ AMD ค่ะ แล้วก็บริษัท Semiconductor หุ้นกลุ่ม Semi เนี่ยปรับตัวขึ้นมาแบบสวยงามเลยนะคะ จนกระทั่งวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์นะคะ พอเปิดมาเจอ Truth Social ของทรัมป์ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศว่าจะขึ้นภาษีนำเข้าจากประเทศจีนถึง 100% และบอกว่าจะมีผลบังคับใช้วันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 2025 วันนั้นตลาดหุ้นก็ปรับตัวลงเลยทันทีนะคะ S&P ลงไปเกือบ 3% Nasdaq ลงไปเกือบ 4% ค่ะเหตุผลสำคัญก็คือประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยบอกว่าจีนนะคะประกาศว่าจำกัดนะคะการส่งออก Rare Earth ค่ะแร่ธาตุหายากนะคะซึ่ง Rare Earth เนี่ยจริงๆเป็นวัตถุดิบที่สำคัญต่อการผลิตเทคโนโลยีขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นชิป semiconductor นะคะแบตเตอรี่รถยนต์ EV แล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ key มันอยู่ตรงนี้ค่ะ Rare Earth เนี่ยเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการที่จะผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ด้านการทหารนะคะ ซึ่งสหรัฐเนี่ยตอนนี้พอจีนจำกัดการส่งออก Rare Earth เนี่ยสหรัฐมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อ supply chain ในการผลิตสิ่งเหล่านี้ค่ะ ยังไงจีนนะคะก็ยังยืนยันออกมาว่าการควบคุมการส่งออกเนี่ยเป็นไปเพื่อ national interest ก็คือเป็นมาตรการเพื่อความมั่นคงแห่งชาตินะคะที่ถูกกฎหมายค่ะ แต่ว่าไม่ว่ายังไงนะคะ ประธานาธิบดีทรัมป์ก็บอกว่าจะขึ้นภาษีนำเข้ากับสินค้าของจีน 100% เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนค่ะ แต่ว่าน่าสังเกตค่ะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกที่ประธานาธิบดีทรัมป์ขู่จีนว่าจะขึ้นภาษีนำเข้าอย่างรุนแรงนะคะ เพราะก่อนหน้านี้ตอน Liberation Day เนี่ยตอนนั้นบอกว่าจะขึ้นภาษีจีนเนี่ยจนทำให้ภาษีเฉลี่ยนำเข้าของจีนสินค้าจากจีนนะคะ สูงถึง 104%ค่ะนะคะแล้วก็อ้างว่าเป็นไปตามกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติ IEEPA ที่สามารถขึ้นภาษีจีนได้เกิน 100%ตอนนั้นตลาดก็เกิด correction ลงมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ ตลาดหุ้นก็ปรับตัวลงไปนะคะ โดยเฉพาะ หุ้นที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี semiconductor นะคะที่ sensitive กับการค้าระหว่างจีนค่ะ หุ้น S&P นะคะ ปรับตัวลงแทบทุกอุตสาหกรรมยกเว้นหุ้นที่เป็นพวก defensive เช่น utilities นะคะ พวก consumer stable นะคะ เอ็มคิดว่าการที่ทรัมป์เนี่ยกลับมาเริ่มต้นการขู่การเก็บภาษีในรอบใหม่เนี่ยมันสะเทือนตลาดแล้วก็ทำให้ตลาดปรับตัวลงเยอะ เพราะว่า 1 สิ่งนี้มันไม่ได้อยู่ในความคาดหวังของตลาดมาก่อน มันไม่ได้อยู่ใน market expectation มาก่อนนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าทรัมป์เนี่ยจะที่ผ่านมาดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ที่เริ่มดีขึ้นกับจีน เพราะว่าในอีก 2 อาทิตย์ข้างหน้าประธานาธิบดีทรัมป์กำลังจะเดินทางไปเจอสีจิ้นผิงนะคะ ในรอบหลายปีที่ไม่ได้เจอกันนะคะ ที่กรุงโซลเกาหลีใต้นะคะ ในแค่ไม่กี่อาทิตย์นี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยตลาดก็ไม่ได้ price in ในเรื่องนี้มาก่อน แล้วก็คิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยดีขึ้นมาแล้วนะคะ 2 ก็คือจริงๆแล้วอ่ะตั้งแต่เดือนเมษาค่ะ ความผันผวนค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ เลยนะคะ จนกระทั่งถ้าดูความผันผวน volatility ของตลาดนะคะ ใช้ 30 days realized volatility ค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำมากๆค่ะ จนทำให้เวลาที่โวต่ำเนี่ย systematic fund เขาจะมีการเข้าไปลงทุน โวต่ำเข้าไปลงทุนเพิ่มมากขึ้น ใช้ leverage เพิ่มมากขึ้น กู้มาลงทุนเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งนี้มันก็เลยทำให้volume ตลาดเนี่ยอยู่ในจุดที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว บวกกับเดือนที่ผ่านมามีตัวเลขของนักลงทุนรายย่อยค่ะ เพิ่มขึ้นภายในเดือนเดียวเนี่ยเข้ามาลงทุนถึง100,000ล้านเหรียญนะคะ ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยอยู่ในจุดที่ bullish มาก ๆ อยู่ในจุดที่ค่อนข้าง overbought มาก ๆ ค่ะ พอมีเรื่องภาษีที่เซอร์ไพรส์เพียงแค่นิดเดียว ตลาดก็สามารถปรับตัวลงไปค่อนข้างเยอะเพราะว่ามีผู้เล่นเข้ามาเยอะเพิ่มขึ้นทั้งนักลงทุนรายย่อยแล้วก็ systematic fund ค่ะ เรื่องที่ 3 ค่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เดือนเมษา reciprocal tariff นะคะตอนนั้นเนี่ยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตลาดปรับตัวขึ้นไม่หยุดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตลาดไม่ได้พักฐานเลยตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ ในขณะที่ตอนนี้ valuation ของ S&P แล้วก็ Nasdaq ไม่ได้อยู่ในจุดที่ต่ำค่ะ อยู่ในจุดที่ค่อนข้างสูง ก็เลยเป็นจุดที่คนหาเหตุผลในการขาย แล้วก็เป็นจังหวะในการพักฐานค่ะ ทีนี้ภาษีนำเข้า 100%ส่งผลกระทบยังไงบ้างกับอเมริกา จริงๆเป็นความเสี่ยงสำหรับเศรษฐกิจอเมริกาซะด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่า 1 ค่ะ แรงกดดันในเรื่องของเงินเฟ้อของอเมริกาจะต้องเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมากกว่า 50% ของสินค้านำเข้าที่อเมริกานำเข้ามา เป็นการนำเข้าเพื่อเป็นการไปผลิตต่อเป็น intermediate good นำเข้าเพื่อไปผลิตนะคะ เป็นสินค้าที่เป็นวัตถุดิบค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าต้นทุนของบริษัทอเมริกาเพิ่มสูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอเมริกาเนี่ยคือต้นทุนสูงขึ้นเขาก็ต้องไปเพิ่มราคาสินค้าถ้าเขาเพิ่มได้ค่ะ เพราะฉะนั้นจะมีแรงกดดันมาสู่เงินเฟ้อแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการขึ้นภาษีนำเข้าจากจีน 100%ค่ะ จะเป็นการเพิ่มแรงกดดันในเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ ก็จะเป็นการทำให้เฟดชะลอการลดดอกเบี้ยไปอีกค่ะ อันที่ 2 ค่ะ supply chain shock ค่ะ ห่วงโซ่อุปทานของโลกอาจจะสะดุดลงได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมีหลายบริษัทในอเมริกาที่เขาต้องพึ่งพาชิ้นส่วนและวัตถุดิบมาจากจีนค่ะ ทีนี้พอมีการจำกัดการส่งออกหรือว่าต้นทุนการนำเข้ามาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น ก็อาจจะทำให้ต้นทุนทางเรื่องโลจิสติกเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็จะทำให้สินค้าบางประเภทเนี่ยขาดตลาดในระยะสั้นค่ะ ข้อที่ 3 ก็คือการทำแบบนี้มันเป็นการจุดชนวนสงครามการค้ารอบใหม่นะคะ ซึ่งจีนเนี่ยก็อาจจะตอบโต้กลับค่ะ ด้วยการจำกัดการส่งออกสินค้าสำคัญ เช่นแบตเตอรี่นะคะ semiconductor แร่ต่างๆค่ะ ก็อาจจะทำให้ สงครามการค้าระหว่าง 2 ประเทศเนี่ยลุกลามไปประเทศอื่นด้วยซ้ำนะคะ อีกครั้งค่ะ แต่ยังไงก็ตามเรามีข่าวดีออกมาจากทางจีนนะคะ เพราะว่าทางจีนเนี่ยก็อยากที่จะทำให้ อเมริกาเนี่ยกลับมาอยู่บนโต๊ะเจรจานะคะ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆมีข่าวนะคะ คำแถลงการจากโฆษกกระทรวงพาณิชย์แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนออกมาพูดค่ะว่าจีนเนี่ยบอกว่าณตอนนี้ทำไมถึงจะต้องมีการจำกัดการส่งออกแร่ Rare Earth นะคะ เพราะเขาบอกว่ามันมีเหมือนกับมีการนำ Rare Earth ไปใช้ในการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่มมากขึ้น จีนก็เลยต้องการควบคุมการส่งออกเพื่อ เป็นการปกป้องความมั่นคงของประเทศนะคะ ในอนาคตนะคะจีนเขาบอกว่ามาตรการที่เขาจะทำเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะทำสองแบบก็คือถ้าสมมติบริษัทที่จะต้องการซื้อ Rare Earth เนี่ยก็คือ 1 คือต้องมาขออนุญาตนะคะ หรืออาจจะมีบางบริษัทที่เป็นในเชิงพาณิชย์ทั่วไปไม่ต้องมาขออนุญาตนะคะ ก็สามารถ ซื้อ Rare Earth จากประเทศจีนได้ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลจีนยืนยันว่ามาตรการนี้ไม่ใช่เป็นการห้ามการส่งออก Rare Earth โดยสิ้นเชิงนะคะ แต่เป็นการควบคุมนะคะเพื่อไม่ให้เอาไปใช้ในการสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์ แล้วก็เป็นเพื่อความมั่นคงของประเทศมากกว่าค่ะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจในเรื่องของ Rare Earth สักเล็กน้อยค่ะว่าทำไมจีนถึงเป็นศูนย์กลางในการผลิต Rare Earth จีนสามารถผลิต Rare Earth ได้มากที่สุดในโลกจริงหรือเปล่า ทรัพยากร Rare Earth ดันไปอยู่ที่จีนอยู่ประเทศเดียวจริงหรือเปล่าค่ะ ของ Rare Earth ค่ะทำไมจีนถึงเป็นศูนย์กลางนะคะ จริงๆแล้วในด้านของทรัพยากรเนี่ย Rare Earth เนี่ยกระจายอยู่ทั่วโลกนะคะ แล้วจีนเนี่ยก็ขุด Rare Earth ขึ้นมาไม่ได้เป็นสัดส่วนที่เป็น monopoly นะ คือจีนเนี่ยขุด Rare Earth ได้ขึ้นมา 69% ของ Rare Earth ที่มีทั้งหมดนะคะ ที่ขุดขึ้นมาทั้งหมดค่ะ จีนเนี่ยถึงแม้ว่า Rare Earth เนี่ยจะมีอยู่ทั่วโลกค่ะ แล้วก็ด้านเหมืองแร่เนี่ยจีนเขาก็ไม่ใช่เป็นผู้ที่ครอง Rare Earth 100%นะคะ แต่ในเรื่องของโรงถลุงค่ะ โรงแปรรูปแล้วก็ถลุงเนี่ยจีนครองนะคะธุรกิจนี้อยู่มากกว่า 90% ของการถลุงทั่วโลกค่ะจีนเนี่ยมีการลงทุนต่อเนื่องมาหลายทศวรรษแล้วนะคะ หลายสิบปีนะคะ เพื่อที่จะสร้าง supply chain สร้างคลัสเตอร์นะคะในการถลุงแล้วก็การแยก Rare Earth นะคะ มันมีแหล่งดินดูดซับไอออนในเจียงซีนะคะ แล้วก็มีบริษัทรัฐวิสาหกิจนะคะ ขนาดใหญ่ที่พยายามทำเรื่องนี้นะคะ จนกลายเป็นว่าจีนเนี่ยเป็นเจ้าแห่งการแปรรูปแล้วก็ถลุงนะคะ มันเกิดความการสะสมทั้งเรื่องความรู้แล้วก็เทคโนโลยีที่ทำให้ยากมากว่าใครจะมาสามารถผลิต โรงงานแปรรูปแล้วก็ถลุงได้ทันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะจริงๆแล้วเนี่ยตัวแร่เนี่ยหาไม่ยากนะคะทางปริมาณแต่ที่หายากเนี่ยก็คือมันจะต้องเป็นสถานที่ที่มีแหล่งสินแร่คุ้มค่าเพียงพอที่จะทำให้คุ้มต้นทุนกับการสร้างโรงงานถลุงแล้วก็โรงงานแยกอยู่ตรงนั้นนะคะ อันที่2ก็คือแร่หาไม่ยากแต่ความสามารถในการแยกแร่และความสามารถในการถลุงระดับอุตสาหกรรมเนี่ยหายากนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีหลายร้อยขั้นตอนเลยในการแยกแล้วก็ยังมีการต้องช่วยกันกำจัดแล้วก็จัดการของเสียกัมมันตภาพรังสีที่แผ่ออกมานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่จีนทำมาหลายสิบปีแล้วความรู้แล้วก็เทคโนโลยีมันสั่งสมอยู่ตรงนั้น เพราะจีนเป็นผู้ควบคุมในส่วนนี้ ไม่ได้เป็นเพราะตัวแร่แต่มาจากเทคโนโลยีในเรื่องของการถลุงแล้วก็การแยกค่ะ เรื่องที่2นะคะที่เราอยากที่จะมาพูดคุยกันก็คือเรื่องฟองสบู่ AI นะคะซึ่งณตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมองว่าสันนิษฐานของเราคือเรายังไม่ได้คิดว่าฟองสบู่ AI กำลังจะแตกนะคะแต่ว่าแน่นอนเราติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะคะวันนี้มี2เรื่องที่จะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังค่ะ Paul Tudor Jones นะคะนักลงทุน hedge fund ชื่อดังนะคะพูดถึงเรื่อง AI bubble นะคะในอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าเขาเนี่ยมองว่าตอนนี้เขารู้สึกว่ามันเหมือนปี 1999 ก่อนที่ .com กำลังจะเกิดนะคะเขาบอกว่ามันรู้สึกเหมือนปี 1999 ก่อนที่ฟองสบู่ .com จะแตกเลยแล้วเขาก็มองว่าตอนนี้ตลาดอาจกำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของวัฏจักรขาขึ้นก็คือ final melt up นะคะซึ่งในอดีตเนี่ยการที่จะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของวัฏจักรขาขึ้นน่ะมันจะเป็นช่วงที่ราคาพุ่งแรงมากที่สุดนะคะก่อนที่จะเกิดการปรับฐานครั้งใหญ่ค่ะ Paul Tudor Jones บอกว่า 12 เดือนสุดท้ายก่อนที่ฟองสบู่จะแตกจะเป็นช่วงที่สามารถทำกำไรได้มากที่สุดนะคะนั่นก็แปลว่าการที่เขามองว่าเรากำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายเนี่ยมันยังมีโอกาสในการทำกำไรได้แต่ว่าความเสี่ยงก็คือมันอาจจะทำให้เกิด correction นะคะตามมาในช่วงสุดท้ายค่ะเพราะฉะนั้น Paul Tudor Jones ก็บอกว่ามันอาจจะมีการวิ่งครั้งสุดท้ายก่อนความบ้าคลั่งอันนี้นะคะจะสิ้นสุดลงค่ะซึ่งในคราวนี้เขามองว่าปัจจัยที่จะทำให้เกิดกระทิงแล้วก็ตลาด crash มันรุนแรงมากกว่าปี 1999 เพราะว่าในรอบนี้นโยบายการเงินแล้วก็การคลังเนี่ยนะคะกำลังผ่อนคลายอย่างมากนโยบายการคลังคือรัฐเนี่ยอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบครั้งยิ่งใหญ่ก็ทำให้รัฐบาลขาดดุลขนาดใหญ่นะคะแล้วก็นโยบายการเงินกำลังผ่อนคลายค่ะส่วนหนี้สหรัฐก็อยู่ในระดับที่สูงแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ในระดับที่กำลังลดลงนะคะอยู่ในระดับที่กำลังจะต่ำแล้วมันก็เลยเสริมสร้างทำให้เกิดพลังแห่งความเก็งกำไรพลังแห่งการเก็งกำไร speculation นะคะก็อาจจะทำให้ลากฟองสบู่ไปได้ไกลกว่าเดิมแต่พอฟองสบู่มันลูกใหญ่กว่าเดิมก็จะทำให้มันมีคนที่เจ็บหนักกว่าเดิมนะคะในตอนที่ฟองสบู่แตกนั่นเองค่ะแต่ไงก็ตามนะคะ Paul Tudor Jones เนี่ยเขาบอกว่า เขาไม่ได้มองว่าฟองสบู่ AI กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้เขาไม่ได้มองว่าตลาดกำลังจะ crash ในตอนนี้นะคะเขามองว่ารอบของ AI อ่ะอาจจะปรับขึ้นนะคะต่อก็เป็นไปได้ราคาหุ้นตลาดหุ้นกำลังจะขึ้นต่อก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่าคุณเนี่ยก็คงต้องอยู่ในเกมของตลาดหุ้นแต่ว่าต้องเข้าไวออกไวค่ะต้องเป็น happy feet นะคะคือเข้าคล่องตัวคือเข้าแล้วก็ต้องมีจุด stop loss นะคะหรือว่าต้องมีความแบบกล้า cut loss ค่ะนะคะต้องพร้อมก้าวออกมาเมื่อมีสัญญาณที่เปลี่ยนแปลงค่ะนะคะเขาก็มองว่าตอนนี้แหละมันคือช่วงเก็งกำไรขั้นสุดท้ายของรอบนี้นะคะใครที่เล่นไปกับตลาดในรอบนี้ก็ต้องมีวินัยในการ take profit แล้วก็ต้องมี exit strategy ด้วยค่ะเรื่องนะคะสำหรับเรื่อง AI ที่เอ็มอยากที่จะเอามาฝากกันค่ะนั่นก็คือเรื่องการก่อหนี้ในระดับองค์กรในการลงทุนเรื่องของ AI นะคะ ตอนนี้ค่ะกลายเป็นว่าการระดมทุนของตราสารหนี้นะคะของอเมริกาเนี่ยกลายเป็นการระดมทุนเพื่อเอาไปลงทุนในเรื่องของ AI นะคะหนี้ที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็น corporate debt นะคะหรือว่าการออกพันธบัตรเนี่ยเพื่อเอาไปลงทุนในเรื่องของ AI เนี่ยคิดเป็น 14% ของการออกตราสารหนี้ investment grade ทั้งหมดแล้วนะคะ โดยที่มูลค่ารวมของหนี้ในภาคส่วนที่เกี่ยวกับ AI แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยปรับตัวขึ้นไปจนถึง 1.2 ล้านล้านเหรียญแล้วนะคะ โดยหนี้ที่ออกเนี่ยมันก็คือเป็นบริษัทเทคขนาดใหญ่นะคะที่มีการออกตราสารหนี้ก็คือ issue debt ออกมา เพื่อที่จะไประดมทุนนะคะเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน AI ขนาดใหญ่นะคะเราก็ได้เห็นว่าบริษัทเทคขนาดใหญ่นะคะมีการออกตราสารหนี้นะคะในระดับ investment grade เพื่อเอาไประดมทุนในโครงการของ AI ค่ะนะคะตามนะคะดูเหมือนว่าหนี้ที่เอาไปลงทุนในเรื่องของ AI เนี่ยจะสูง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือว่าลงทุนใน AI ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการใช้เงินสดภายในนะคะทำให้ส่วนนี้ยังไม่ได้ทำให้เกิดความเสี่ยงเชิงระบบการเงิน systemic risk ในทันทีนะคะจากหนี้ปัจจุบันที่ลงทุนในโครงการ AI มันคือ 1.2 ล้านล้านค่ะเขาบอกว่าณจุดนี้ยังไม่จุดที่น่ากลัว แต่จุดที่น่ากลัวก็คือถ้าเงิน หนี้ที่ลงทุนใน AI เนี่ยขึ้นไปอยู่ในระดับ 2 ล้านล้านนะคะ มันก็อาจจะเป็น threshold ที่ทำให้นักลงทุนต้องระวังนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เป็นสัญญาณที่ทำให้บอกว่าตลาดเนี่ยอาจจะเข้าสู่สภาวะฟองสบู่ของการกู้เพื่อเอาไปลงทุนในเรื่องของ AI นะคะ เพราะฉะนั้นณตอนนี้หนี้สำหรับโครงการ AI ยังไม่จุดที่น่ากังวล เพราะมันคือ 1.2 ล้านล้าน แต่เมื่อไหร่ที่ขึ้นไป 2 ล้านล้าน อันนี้คือจุดที่เริ่มน่ากังวลแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถ watch ได้นะคะว่าฟองสบู่จากเรื่องหนี้ที่เอาไปลงทุนในเรื่อง AI เนี่ยมันมี 3 สัญญาณค่ะ 1 ก็คือบริษัทเทคเนี่ยเริ่มเห็นเงินสดนะคะปริมาณเงินสดลดลงค่ะ กระแสเงินสดเริ่มชะลอหรือว่าไม่พอในการชำระหนี้นะคะ อันที่ 2 ก็คือส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยนะคะของตราสารหนี้ credit spread เริ่มกว้างขึ้นนะคะ นั่นก็แปลว่านักลงทุนตราสารหนี้เริ่มไม่อยากถือหนี้ของบริษัทเทคนะคะ credit spread ก็จะกว้างขึ้นขยายออกนะคะ ก็เป็นสัญญาณที่ทำให้เห็นว่าตลาดเริ่มกังวลในเรื่องความสามารถในการชำระหนี้ของบริษัทนะคะ อันที่ 3 ก็คือ bond volatility ค่ะ ความผันผวนของตลาดพันธบัตรเริ่มเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ถ้าตลาดพันธบัตรนะคะโวเนี่ยเริ่มผันผวนมากขึ้น ก็จะสะท้อนให้เห็นถึงความไม่มั่นใจของนักลงทุนต่อเสถียรภาพของบริษัทผู้ออกหนี้หรือออกตราสารหนี้หรือว่าออกบอนด์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดชนวนที่เราจะต้องจับตาว่าฟองสบู่เรื่องหนี้ของ AI กำลังจะแตกแล้วหรือยังค่ะ แต่ณตอนนี้นะคะเอ็มคิดว่าเรายังไม่ใช่อยู่ในจุดนั้นค่ะ และอีกส่วนหนึ่งที่เป็นจุดสังเกตของเอ็มนะคะ นั่นก็คือว่าตลาดหมีค่ะ bear market ไม่เคยเกิดขึ้นในช่วงที่เฟดลดดอกเบี้ย ยกเว้นตอนปี 2000 นะคะ กับตอนปี 2008 ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงที่ขาวัฏจักรที่เฟดลดดอกเบี้ยตลาดหุ้นสามารถปรับตัวขึ้นได้แทบทุกครั้งนะคะถ้าไม่ได้มีเศรษฐกิจถดถอยหรือว่าฟองสบู่แตกตามมาค่ะโอเคค่ะวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะเราคุยถึงเรื่องภาษีนำเข้านะคะแล้วก็เรื่องฟองสบู่ AI หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในอาทิตย์ที่เป็นวันหยุดยาวนะคะขอให้เพื่อนๆ Happy Vacation Happy Investing แล้วเจอกันในอาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ